ฮวงจุ้ยในการทำการค้าทำเลที่ตั้งของร้านในการค้าขายควรเป็นอย่างไรนะครับ แล้วทำเลแบบไหนควรหลีกเลี่ยง หาคำตอบได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการหมอดูทัก อยู่กับผมอาจารย์แมนพลังเลขนะครับ ในวันนี้นะครับมีสอบถามเข้ามามากในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ หรือว่าทำเลที่ตั้งต่างๆ ที่เหมาะสมกับการค้าขายแน่นอนนะครับ พอบ้านเมืองเราเนี่ยผ่อนปลนในเรื่องของการค้าหรือการตั้งแผงขายของได้แล้วเนี่ยก็จะต้องมีพี่ๆพ่อค้าแม่ค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ เริ่มกลับมาทำการค้าขายกันได้แล้วนะครับทำเลแบบไหนกันล่ะ ที่จะช่วยเสริมเราฮวงจุ้ยควรต้องดีดีแบบไหนถึงจะเรียกว่าดีสำหรับเรานะไม่ใช่ว่าฮวงจุ้ยดีแล้วสินค้าทุกประเภทเนี่ย จะสามารถค้าขายอยู่ในที่เดียวกันได้หมดไม่ใช่นะครับ วันนี้นะครับจะมาหาคำตอบกันนะครับ อาจารย์จะมาพูดถึงประเภทของสินค้าแบบใดเหมาะกับฮวงจุ้ยแบบใด ในอันดับแรกเลยนะครับฮวงจุ้ยที่ดีนะครับ เราจะต้องพิจารณาก่อนนะครับว่าบางคนอาจจะสับสนว่าฮวงจุ้ยบ้านกับฮวงจุ้ยร้านค้าเนี่ยมันควรจะใช้หลักเดียวกันหรือไม่ ก็ต้องบอกตรงนี้ว่าจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ ในส่วนของที่พักอาศัยบ้านพักคอนโดเนี่ยเราจะต้องการในเรื่องของความสงบนะครับ ความเงียบคืออยู่แล้วเนี่ยรู้สึกสงบรู้สึกเป็นที่ที่พักผ่อนได้เต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพลังของหยินก็คือพลังของความนิ่งความสงบเนี่ยควรจะต้องมีมากนะครับ นั่นคือในเรื่องของที่พักอาศัย แต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องของการค้า เป็นเรื่องของฮวงจุ้ยร้านค้าอยู่ในตลาดนัดนะครับ หรือว่าอยู่ในตึกต่างๆเนี่ย อาจารย์ต้องบอกว่าพลังหยางจะต้องมีมากกว่า พลังหยางก็คือพลังของความเคลื่อนไหว นะครับ จะต้องมีความ ง่ายสะดวกในการที่คนจะสัญจรเข้ามา แล้วเจอร้านค้าของเราเห็นไหมครับ มันมีความแตกต่างนะระหว่างบ้านที่อยู่อาศัยกับทำเลร้านค้า เพราะนั้นหลักการแรกนะครับในการเลือกตำแหน่งนะครับที่ตั้งของร้านค้าหรือแผงการค้าต่างๆเนี่ยควรจะต้องเลือกนะครับที่คนสัญจรไปมาแล้วมองเห็นได้ง่ายนะครับ สามารถมองเห็นได้ง่าย ถ้าเราไปเลือกแผงในตลาดนะครับ เราอาจจะเลือกซอยที่เป็นหัวมุมนิดนึงนะถ้าสินค้าของเราเนี่ยนะครับ เราต้องคำนึงถึงสินค้าด้วยว่าสินค้าของเราเป็นสินค้าทั่วไป เป็นสินค้าที่ต้องให้คนเห็นเยอะๆ ต้องให้คนมามุงนะครับ เช่นอาจจะมีจุดเด่นเรื่องของราคาที่แบบถูกกว่าท้องตลาดนะครับ ที่เย้ายวนใจ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นขายร้านขายซูชิคำละ 5 บาทคำละ 10 บาท อย่างนี้นะครับ เป็นอะไรที่ต้องอาศัยจำนวนคนเยอะๆเข้ามาลุมกันอย่างเงี้ยน่าสนใจนะครับ ควรจะเลือกทำเลที่มองเห็นได้ง่าย คนสัญจรไปมาสามารถแวะเข้ามาแล้วก็ซื้อได้ง่ายๆนะครับ ถ้าคุณอยู่ในตลาดนัด ควรจะเลือกเป็นล็อกที่เป็นหัวมุม หรือว่าอยู่ใน เส้นทางเป็นถนนที่เป็นเมนเป็นหลักนะครับ ตรงนี้จะช่วยให้ยอดของคุณเนี่ยปังแน่นอนนะครับ ในขณะเดียวกันในเมื่อมีธุรกิจนะครับ หรือว่าสินค้าที่ต้องให้คนเห็นเยอะๆ แล้วก็ต้อง อยู่เขาเรียกว่า สายตาของผู้คนเนี่ยต้องเห็นง่ายๆแล้วก็จะมีสินค้าบางประเภทนะครับที่ ต้องให้คนเห็นแบบพอดีพอดีนะหรือว่าควรจะต้องอยู่แบบแอบๆซ่อนๆนิดนึงนะครับอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับเช่นสมมุติว่าอาจารย์เป็นหมอดูแล้วอยากจะไปเปิดบูธดูดวงอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยลูกค้าที่มาดูดวงเนี่ยเขาอาจจะ ไม่ได้สะดวกในการเปิดเผยนะครับหรือว่าให้คนเห็นเยอะๆนะครับว่ามานั่งดูดวง ตรงส่วนนี้นะครับเราอาจจะต้องจัดเป็นสถานที่ที่ลับตาหรือว่าเป็นส่วนตัวนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะทำป้ายบอกทางไว้แต่ว่าตัวร้านตัวแผงเนี่ยอาจจะอยู่ด้านในได้นะครับเพราะว่ามันเป็น สินค้าหรือบริการที่ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปเปิดเผยต่อสาธารณชนมากนักนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับหรือบางทีนะครับถ้าเกิดทำเลเนี่ยดีแล้วนะครับควรจะต้องมีนะครับที่ที่เป็นส่วนตัว แบ่งแยกต่างหากเช่นสมมุติถ้าคุณขายชุดชั้นในนะครับยกตัวอย่างนะหรือขายเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ คุณอาจจะอยู่ในทำเลที่มองเห็นได้ง่าย แต่ควรจะมีห้องนะครับไว้สำหรับลองชุดเนี่ยต่างหากนะก็อยู่กั้นพื้นที่สักนิดนึงให้เป็นลับตานิดนึงนะครับเพื่อว่าลูกค้าสามารถที่จะลองใส่ได้นะครับนี่คือเหมือนเป็นการซอยนะฮวงจุ้ยนิดนึงนะครับให้มีพื้นที่ในการลับตาคนคราวนี้เนี่ยประเภทของสินค้าก็ดีนะครับนะเรื่องของทำเลที่ตั้งก็ดีสำหรับใครที่เรื่องของสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าทั่วไปแล้วนะเป็นสินค้าทั่วไปสามารถที่จะเปิดเผยการมองเห็นสู่สาธารณชนได้แบบไม่มีข้อจำกัดเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ควรจะพิจารณาก็คือเรื่องของความสะอาดภายในร้านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของถุงพลาสติกต่างๆหรือว่าอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควร จานข้าวอาหารต่างๆที่กินแล้วนะครับควรจะทิ้งให้เป็นที่เลยห้ามเลยนะครับห้ามวางไว้นะแล้วให้ลูกค้าเดินเข้ามาแล้วเห็นในร้านตรงนี้ถือว่าไม่เป็นมงคลนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของแสงสว่างนะครับคุณควรจะจัดแสงสว่างนะครับเป็นหลักสำคัญในฮวงจุ้ยเลยควรจะจัดแสงสว่างนะครับให้ส่องแล้วเนี่ยนะ สินค้าของคุณเนี่ยดูมีราคาขึ้นมาได้มองเห็นชัดเจนนะครับเห็นตำหนิตรงไหนอะไรอย่างไรไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นความจริงใจกับลูกค้านะครับแล้วการที่ถ้าลูกค้าเนี่ยคุณอาจกลัวว่าถ้าแสงสว่างเกินไปเนี่ยลูกค้าจะเห็นตำหนิของของเนี่ยไม่ต้องซีเรียสนะครับการที่รู้ก่อนแล้วลูกค้าซื้อไปเนี่ยนะครับมันย่อมดีกว่าลูกค้าซื้อไปแล้วไปเห็นตำหนิทีหลังจะเป็นปัญหานะครับการจัดแสงต่างๆเนี่ยควรจะต้องสวยงามสว่างไสวนะครับ และสุดท้ายนะครับนะเรื่องของฮวงจุ้ยเนี่ย ต่อให้ฮวงจุ้ยดีอย่างไร นะครับ ฮวงจุ้ยเนี่ยเทพมากเลยนะทำเลดีมากอะไรมากแล้วนะครับ สิ่งสำคัญก็คือตัวเรานะครับถ้าเกิดคนขายเนี่ยมีจิตใจที่รักในการบริการนะครับมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์กับลูกค้าตรงนี้ก็เป็นจุดสำคัญนะครับที่จะทำให้ธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถขายดีนะครับแล้วก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ แน่นอนไม่มีลูกค้าคนไหนที่อยากจะซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าที่ ดูไม่มีความพร้อมหรือว่าดูหงุดหงิดนะครับดูนิสัยไม่ดีอย่างเนี้ยไม่เป็นผลดีอย่างแน่นอนนะครับเพราะนั้นก็ฝากไว้นอกจากฮวงจุ้ยนะครับทำเลที่ตั้งแสงสว่างความเหมาะสมกับสินค้านั้นๆแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือตัวของผู้ขายเองนะครับและสำหรับคำถามที่มีถามมาว่า เลขล็อกล่ะมีผลหรือไม่นะครับต้องบอกว่าตัวเลขนั้นถ้าเป็นตัวเลขที่ดีนะครับก็เป็นความหมายที่ดีก็ถือว่ามีผลแต่จะมีผลน้อยกว่าทำเลที่ตั้งนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับเพราะถึงแม้ว่าอาจารย์ยกตัวอย่างนะเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะครับเช่นตัวเลขที่เป็นคู่มิตรเลยนะครับเป็นล็อกเนี่ยเลขล็อกเป็นเลข24นะครับสมมุตินะ แต่นะครับล็อกของคุณเนี่ยดันไปอยู่ท้ายสุดของตลาดเลยนะครับหรือว่าไปอยู่ในหลืบในมุมนะครับที่ผู้คนเนี่ยไม่สามารถจะสัญจรมาเห็นได้เลยนะครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขนี้คงจะไม่ได้ช่วยอะไรมากนักนะครับเพราะฉะนั้นหลักใหญ่ใจความต้องคำนึงถึงทำเลที่ตั้งก่อนเป็นอันดับแรกนะครับแล้วก็เรื่องตัวเลขก็สำคัญตามลงมานะครับสำหรับอีกหนึ่งคำถามนะครับว่า ขนาดของร้านเนี่ยมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนนะครับอาจารย์บอกงี้ครับว่าขนาดของร้านนะครับ จะเล็กจะใหญ่ไม่สำคัญแต่จะต้องมีความเหมาะสมกับปริมาณของสินค้าของเรานะครับเช่นถ้าเกิดปริมาณสินค้าของเราเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับนะเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างว่าคนขายรองเท้าครับขายรองเท้าเนี่ยหนึ่งแบบเนี่ยอาจจะมีหลายไซส์ 6-7 ไซส์เนี่ยนะครับคือปริมาณของเนี่ยมันเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับนะแต่คราวนี้ถ้าปริมาณของเราเยอะๆเนี่ยเราอาจจะมาอัดแน่นอยู่ในร้านเล็กๆหรือแผงเล็กๆแบบนี้นะครับมันก็จะเกิดการที่ว่าลูกค้าอาจจะดูสินค้าของเราไม่ทั่วถึง อาจจะทำให้เราสูญเสียโอกาสในการที่จะขายได้นะครับไปเพราะนั้นเนี่ยถ้าสินค้าเราเยอะเราก็ควรจะมีหน้าร้านหรือหน้าแผงเนี่ยที่มีขนาดที่ใหญ่หน่อยนะครับในขณะเดียวกันถ้าสินค้าเราน้อยนะครับมีสินค้าน้อยชิ้นนะครับเราก็ควรจะมีขนาดของแผงหรือร้านเนี่ยที่พอเหมาะพอดีนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไปถ้าเกิดเรามีสินค้าน้อยแต่ในร้านของเราเนี่ยมันใหญ่เหลือเกินนะครับกลายเป็นว่าพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยมันไม่ใช่พื้นที่โชว์สินค้านะครับเป็นพื้นที่โล่งๆมันก็จะกลายเป็นว่าสินค้าของเราเนี่ยมันดูร่อยหรอมันดูไม่น่าซื้อนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะมากจะน้อยในเรื่องสินค้าเนี่ยหรือสถานที่จะกว้างหรือจะเล็กเนี่ยควรจะคำนึงถึงความเหมาะสมนะครับระหว่างขนาดและปริมาณสินค้านั่นเองครับเอาละครับหวังว่าข้อมูลนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับพ่อค้าแม่ค้าไม่มากก็น้อยนะครับหากท่านชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับกับรายการหมอดูทักแล้วกลับมาพบกับผมอาจารย์แมนพลังเลขได้ใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ